สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พามาแวะดูต้นห่อเงินห่อทองสูง2
ใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ
เมตรกว่าเลยนะคะ
โอ้ขอใหญ่ๆออกขอใหญ่ๆ
โอ้ห่อเงินห่อทอง
เนี่ยมันชอบเย็นมันชอบเย็น
ท่วมขึ้นนี่แหละ
หรือว่าก็อดซิลล่า
ของเราอ่ะมันไม่เย็นพอ
ห่อเงินห่อทองหรือว่าก็อดซิลล่า
เออ ของเราไม่เย็นพอ
ต้นไซส์นี้นี่จะได้คะเนี่ย
ก็ใช่ที่3,500เจ้า
3,500ค่ะคุณผู้ชม โอ้ใหญ่มาก
นั่นน่ะเจอละ
2 เมตรกว่า
โอ้ตอนที่เอามานั่นใหญ่เลยนี่กันนี่แม่ตัดใบสูงมันออก
อ๋อ ก็อดซิลล่าน้องแต้มันเหมือนก็อดซิลล่า วันนี้พามาอัปเดตราคาห่อเงินห่อทองหรือว่ากอบเงินกอบทองกันค่ะคุณผู้ชมต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะที่บ้านคุณป้าเขาปลูกไว้ขายนะคะต้นสูงอยู่ที่ประมาณ2 เมตรกว่าค่ะแต่คุณป้าบอกว่าสูงกว่านี้อีกนะคะเขาตัด กาบใบที่อยู่ด้านนอกออกค่ะเนี่ยค่ะใบใหญ่มากเลยค่ะคุณป้าเขาเรียกว่าต้นก็อดซิลล่าค่ะอาจจะที่หน้าตาเขาดูคล้ายๆกับ ก็อดซิลล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะโอ้ยใหญ่สูงมากเลยค่ะคุณผู้ชมต้นสมบูรณ์มาก วัสดุปลูกที่คุณป้าเขาใช้ก็จะมีดินปลูกผสมกับใบไม้หมักนะคะมีเปลือกมะพร้าวสับค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะใส่เป็นพวกปุ๋ยคอกนะคะต้นก็เลยสูงใหญ่ทีเดียวค่ะ อายุก็นานแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ค่ะว่า อายุเขานี่กี่ปีนะคะแต่ต้นนี้ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม สูงท่วมหัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะใบใหญ่สมบูรณ์มากเลยค่ะแต่ละใบ ดูสิคะ เส้นใบก็ชัดเจนมากเลยค่ะ อันนี้เลี้ยงไว้ในที่ ร่มนะคะค่อนข้างจะร่มค่ะเพราะว่า มีสแลนบังแล้วก็มีร่มของบ้านแล้วก็ต้นไม้ใหญ่บังไว้นะคะ อยู่ตรงนี้นานแล้วค่ะเนี่ยค่ะตั้งไว้ตรงนี้ราคาตอนนี้คุณป้าเขาขายอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะแม่นางพามาแวะชมนะคะอัปเดตราคาก็จะอยู่แถวแถวห้วยแก้วนะคะที่เชียงใหม่ค่ะเส้นที่จะไปแม่ออนค่ะคุณผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็ มาแวะดูได้ค่ะแถวนี้จะขายพวกไม้ขุดล้อมเยอะมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะที่สะดุดตาวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ห่อเงินห่อทองนะคะคุณผู้ชมโอ้ยต้นใหญ่มากเลยค่ะสมบูรณ์ทีเดียว ปลูกไว้ในที่ร่มนะคะใส่แค่ปุ๋ยคอกเองค่ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะเขามีต้นไม้หลายชนิดนะคะต้นไม้ชนิดอื่นก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ที่เห็นนี่3ต้นนี่ใหญ่มากค่ะ ค่ะก็ ขายไปแล้วหลายต้นนะคะเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็สูง2 เมตรกว่าเลยค่ะนี่ค่ะคุณป้าเดินผ่านก็จะเห็นได้ว่าต้นเขาสูงมากค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สวยงามทีเดียวไม้มงคลนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านค่ะ เป็นต้นไม้เสริมสิริมงคลในบ้านของเราค่ะ คนไหนที่มองหาไม้มงคลสวยๆค่ะ เราเอามาปลูกเลี้ยงตอนที่เขาเด็กๆนะคะ ที่ยังเล็กอยู่ค่ะ ถ้าเลี้ยงโตไปได้สักระยะก็จะไซส์นี้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมต้นใหญ่พอสมควรนะคะ เลี้ยงไว้ก็จะได้ไซส์เหมือนของคุณป้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สักปี2ปีนี้ก็น่าจะไซส์นี้แล้วนะคะแม่นางว่าที่บ้านก็ปลูกไว้ค่ะ แต่ยังไม่ถึงขั้นกับไซส์ใหญ่เท่าของคุณป้านะคะ ของแม่นางก็ยังต้นเล็กอยู่ค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะสำหรับห่อเงินห่อทองไซส์นี้ก็ณปัจจุบันราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เขาจะมีไหลออกมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะเริ่มเห็นไหลออกมาเยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะสำหรับไม้มงคลสวยๆอย่างห่อเงินห่อทองค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ